ใครเคยโดนทวงหนี้แบบนี้มั้งครับ แก๊งทวงหนี้ชักปืนขู่ มาทวงหนี้แล้วไล่สดถึงหน้าบ้านเราเลย หรือว่าซ้อมเราจนปากแตกเย็บ8เข็มดังข่าวที่ตัดมาให้ดูนะครับ เมื่อเราโดนแบบนี้เราควรทำยังไง มาดูกันเลยครับ
เมื่อคุณเจอการทวงหนี้แบบนี้ ก่อนอื่นเลยต้องรีบ 1. ถ่ายคลิป ถ่ายรูป อัดเสียง 2. แจ้งตำรวจได้ทันที ฐานข่มขู่ ทำร้ายร่างกาย หรือหมิ่นประมาท 3. ร้องเรียนสคบ โทรเลย 1166 จำไว้นะครับ ลูกหนี้ผิดที่ไม่จ่าย แต่เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ทำผิดกฎหมาย ถ้าโดนกระทำไม่เป็นธรรม เก็บหลักฐานแล้วแจ้งความได้เลย เรามาเจาะลึกรายละเอียดเมื่อถูกทวงหนี้กันหน่อยนะครับ ตามกฎหมาย พรบการทวงถามหนี้ พศ 2558 เจ้าหนี้ห้ามประจาน ห้ามข่มขู่ ห้ามทำร้าย และห้ามไปด่าให้คนอื่นรู้ เพื่อให้เราอับอาย ถ้าทำมีความผิดทั้งแพ่งและอาญา วิธีรับมือเมื่อถูกทวงหนี้โดยประจาน ข่มขู่ หรือทำร้าย 1. เก็บหลักฐานให้ครบ ถ่ายรูป วิดีโอ อัดเสียงการพูดข่มขู่ แคปภาพแชท ไลน์ เฟซบุ๊ก เก็บโพสต์ที่ประจาน เป็นหลักฐานสำคัญมาก เพราะใช้ดำเนินคดีได้ 2. แจ้งตำรวจทันที สถานีใกล้บ้าน แจ้งข้อหาได้หลายอย่าง เช่น ทำร้ายร่างกาย ข่มขู่ หมิ่นประมาท 3. แจ้งหน่วยงานรัฐที่คุมเรื่องทวงหนี้ สายด่วนสคบ 1166 หรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ให้แจ้งหลักฐานทั้งหมดที่มี เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดีได้ 4. ถ้าเจ้าหนี้ตามไปที่บ้านหรือที่ทำงาน แจ้งรปภ.หรือฝ่ายบุคคล ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ประจานหรือก่อกวน 5. หากบาดเจ็บต้องไปโรงพยาบาล ขอใบรับรองแพทย์ เก็บหลักฐานการรักษา หลักฐานทางการแพทย์ช่วยยืนยันความผิดฐานทำร้ายร่างกาย เจ้าหนี้มีความผิดอะไรบ้าง ทำร้ายร่างกาย โทษจำคุกหรือปรับ ข่มขู่เอาความเสียหาย ผิดอาญา ประจานให้เสียชื่อเสียง หมิ่นประมาท ทวงหนี้ผิดกฎหมาย ผิดพรบทวงถามหนี้ ปรับสูงสุด 100,000 บาท จำคุกสูงสุด 5 ปี ถึงเป็นหนี้จริง แต่เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ละเมิดสิทธิ หรือใช้ความรุนแรง
พี่น้องชาวไทยสบายใจได้นะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์ทวงหนี้แบบนี้ให้ทำตามที่ผมบอกครับ